การสร้างเอกสารโดยใช้สกุลเงินตราต่างประเทศนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยปอยจะทำการยกตัวอย่างเป็นการสร้างใบแจ้งหนี้ค่ะ ไปที่เมนูรายรับค่ะ เลือกหัวข้อใบแจ้งหนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มสร้างได้เลยค่ะ ให้เรากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนนะคะ ตามปกติที่เราจะสร้างใบแจ้งหนี้ได้เลย แต่สกุลเงินตรงนี้ให้เราทำการกด drop down ลงมาค่ะ แล้วก็เลือกสกุลเงินที่ต้องการนะคะ โดยสกุลเงินเนี่ยจะมีให้เลือกครบทุกสกุลอ้างอิงตามธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ เมื่อเลือกสกุลเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะแสดงอัตราแลกเปลี่ยนที่อ้างอิงมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ โดยอัตราแลกเปลี่ยนที่ระบบจะนำมาแสดงให้ก็จะเป็นวันทำการก่อนหน้านั่นเองค่ะ เมื่อเราระบุเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะแสดงอัตราแลกเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ ให้กดอนุมัติใบแจ้งหนี้ได้เลยค่ะ เมื่อมีการรับชำระเงินต่อจากใบแจ้งหนี้นะคะ ก็ไปที่แถบข้อมูลการชำระ กดรับชำระแล้วค่ะ ระบบก็จะให้ทำการกรอกข้อมูลการรับชำระนะคะ วันที่ชำระ แล้วก็ช่องทางการเงินที่รับชำระ แล้วก็จำนวนเงินค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีในส่วนของการขาดทุนกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ให้กดตรงนี้เป็นขั้นสูงได้เลยค่ะ แล้วก็ติ๊กถูกว่ามีค่าธรรมเนียมหรือรายการปรับปรุงอื่นค่ะ แล้วก็ระบุค่ะว่าปรับปรุงอะไร ปรับปรุงด้วยบัญชีใด มูลค่าเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ตรวจสอบจำนวนเงินที่ได้รับชำระตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าตรงกันกับ statement หรือไม่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดรับชำระเงินได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นอันสิ้นสุดการสร้างใบแจ้งหนี้ด้วยสกุลเงินตราต่างประเทศ และการบันทึกรับชำระพร้อมกับการปรับปรุงรายการนั่นเองค่ะ